สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหรั่งพากินจ้ากับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเลยจ้า ทั้งฝั่งไทยและฝั่งต่างประเทศจ้า ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยจ้าที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกับหรั่งพากินจ้าพากินปลาแซลมอนปูชุบแป้งทอดและกะ นี่เลยจ้าขนมจีนแล้วก็ตำตำซั่วนะจ๊ะเนาะตำซั่วใส่ขนมจีนแล้วก็มีผักของเราก็มีแตงกวาแร่ดิบแล้วก็สลัดแล้วก็พริกหยวกนะจ๊ะมาลุยกันเลยจ้าพี่น้องจ้า หิวแล้วจ้า กินแซลมอนคำโตๆ <laughs> นี่จ้าแซลมอน ขออนุญาตใส่มือได้จ้าล้างแล้วเรียบร้อย อืม พี่น้องจ้าโซน้ำจ้า ปูชุบแป้งทอดจ้าพี่น้องจ้า ตัวใหญ่ๆจ้า อืมปูทะเลไปหามาเองเลยจ้ะ ไปตกเองจ้ะ ฟรี ซดน้ำจ้ะ แซ่บ ปูตัวใหญ่ๆจ้า กินได้หมดทั้งขาเลยนะจ้ะกรอบจ้ะ ขอแซลมอนดิบจ้า นี่จ้าคำใหญ่ๆ ผักสลัดจ้ะ ปูจ้ะ ปูกรอบกรอบจ้ะแซ่บ อืม ปลาแซลมอนจ้า เผ็ด อืม เผ็ดจ้ะ เผ็ด อืม ปูกรอบอร่อย ปลาแซลมอนนี่เนื้อหวานหวานจ้ะหวาน ถ้ากินสุกบ่แซ่บเด้อจ้ะ ทิพย์ลองกินแล้วจ้ะกินสุกบ่แซ่บ ต้องกินต้องกินดิบจ้ะกินดิบแซ่บแซ่บ อืม แซ่บจ้ะแซ่บ มะเขือเทศเมียพระราชาจ้ะ <laughs> ผักสลัด สดหวานอร่อยจ้ะผักสลัดอันเนี้ย สดหวานอร่อย เผ็ดจ้ะเผ็ด สุดยอด อืม มาจ้ะพี่น้องจ้ะ สดน้ำน้ำกันจ้ะ น้ำบ่ดำเด้อจ้ะน้ำแดงเพราะว่า ทิพใส่อ่าพริกเผาเกาหลีจ้ะ อร่อยจ้ะ พริกเผาเกาหลี เผ็ดจ้ะเผ็ด สุดยอด นี่จ้ะ อืม ได้ดิ กรอบจ้ะ แค่ดิกรอบหวานอร่อย ผัก ผักอ่ากะหล่ำปีฟางจ้ะ หวานกรอบอร่อย อืม ปูชุบแป้งทอดจ้ะ อืม ปลาแซลมอนจ้า นี่จ้า อืม แซ่บจ้ะแซ่บ ปลาแซลมอนหวานอร่อยมากๆจ้ะ สุดยอดจ้ะ เผ็ดจ้ะ เผ็ดจ้ะ อืม อืม อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับหรั่งพากินด้วยนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า